ไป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 
โอ้ยเวียนหัว
เฮ้ยเอ้ย ป้าขอเอาคลิปลง YouTube หน่อยนะ แต่ไม่เห็นหน้าหรอกเพราะว่ามันมืด
ไม่เป็นไรลงเลยกูจะได้ดังๆ
อัน อันมืดอ่ะ ไอ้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  ไอ้ไอ้เอาเอาเอา ไอ้วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเมง เมงวิ่งเลยเมงเอาเอาเอา
เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วกินน้ำเหมือนกินน้ำ
เมื่อกี้ขาดเอ่อกัดสายหูฟังป้าขาดเลย
ผ่านแล้ววัตถุ
ขาดเลย
อ่าเดี๋ยวหนูให้
เอา
มีอันหนึ่งที่ไม่ได้ใช้
โอ้ขอบคุณมาก จุ้มเหม่งกะแย่งเมื่อกี้เนี่ยป้าแย่งคืนไม่ทัน
ไม่ใช่
ขาดเป็นชิ้นเป็นอันเลยอ่ะไม่มีจะใช้เลยอ่ะ พอวิ่งเหนื่อยแล้วก็มากินน้ำ
วัตถุ
โอ้ขอบคุณมากขอบโอ้ยขอบคุณขอบคุณ
ยังไม่ได้ใช้เลย
ขอบคุณ เอาแล้วน้องจะใช้อะไรอ่ะ
หนูมีของหนูแล้วหนูมีหลายอัน
หลายอันแน่นะ โอ้ยขอบใจมากๆเลย ขอบใจมากๆเลย
เหนื่อยแล้ว
<laughs> เอ้ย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 
ลิ้นห้อยแก้ว
เอ้ยเอ้ยลิ้นห้อยแล้ว ลิ้นห้อยแล้ว เสียดายมากเลยถ้าเป็นภาพกลางวันนี่จะสวยมากเลยอ่ะ น่ารักเป็นภาพที่น่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
<laughs>
จุ้มเหม่งเหนื่อยแล้ว
จุ้มเหม่งเหนื่อยแล้ว
นอน
ค่ะแล้วสั่งให้นอนก็นอนอ่ะฝึกเลยฝึกเลย
นั่ง นั่งลง นั่งลง นั่ง
<laughs> อย่านอนอย่างเดียว <laughs> รู้แต่นอนอย่างเดียว
นั่ง นั่ง
<laughs> รู้แต่นอนอย่างเดียว
ลุกขึ้น
ลุกขึ้น เหม่งลุกขึ้น
เอาไว้หน่อย เอาไว้หน่อย
โอ้ยประจบ <laughs> ประจบเหลือเกิน ฟันเขาคมมาก งับงับหยอกกันแหละแต่บางทีคม ตรงทีเขาไม่ปล่อยเลยนะต้องเอามือง้างออกเอามืออีกข้างหนึ่งง้างปากเขาออก คาบไว้ไม่ปล่อยเลยอะ เสียดายมากเลยถ้าเป็นภาพกลางวันน่ะจะสวยมากเลย ถ้าเป็นภาพกลางวันน่ะจะสวยมากเลย ไปเหม่งไปเล่นอยู่ที่แจ้งแจ้งไปเหม่งไป เหม่งไปหาพี่ไปหาที่อยู่ที่แจ้งแจ้งไป ไปเหม่งไป โอ้ยข้อมูลเต็ม